สวัสดีค่ะ ชาว YouTube Twitter Socialcam Facebook IG นะคะ วันนี้ก้อยนะคะ จะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ในเครือ อาร์ เอส เอส Intergroup อีกผลิตภัณฑ์หนึ่งค่ะ ตัวนี้ Meedy ค่ะ เป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมลดน้ำหนัก แล้วก็ Skin Detox นะคะ เดี๋ยวแนะนำผลิตภัณฑ์อาหารเสริมลดน้ำหนักก่อนดีกว่า เพราะว่าตัวนี้ก้อยกินจริง รีวิวจริงนะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นสูตรจากประเทศญี่ปุ่นค่ะ นะคะ ผสมไคโตซานด้วยนะคะ ในอาหารเสริมตัวนี้ มีในส่วนของสารสกัดจากส้มแขกนะคะ L-Carnitine L-Cysteine นะคะ สารสกัดจากชาเขียว ตัวนี้เนี่ยก็คือหลักๆเลยนะคะ จะเป็นอาหารเสริมลดน้ำหนักที่ช่วยบล็อกแป้ง บล็อกไขมันนะคะ แล้วก็ ขับถ่ายออกมาทางอุจจาระค่ะอ่ะฮะ นอกจากนั้นนะคะ ช่วย burn นะคะ ก็คือเผาผลาญนะคะ burn ได้นานถึง แปด ชั่วโมงนะคะ แล้วตัวนี้นะคะ ก็จะมีสารที่ช่วยให้เม็ดแคปซูลของตัว Meedy นะคะ ละลายซึมไปสู่เซลล์ผิวได้อย่างรวดเร็วค่ะ อ่า เดี๋ยวจะให้ดูนะคะว่าในหนึ่งแพ็คนะคะ มีหนึ่งกล่องมีทั้งหมดสามแพ็ค แต่อันนี้ก็กินไปแล้วส่วนหนึ่งนะคะ ก็ มีทั้งหมด สามสิบ แคปซูลนะคะ อ่าฮะ เอ่อ กินวันละ สอง แคปซูลต่อมื้ออาหารนะคะ วันหนึ่งก็จะตกประมาณ สี่ แคปซูล อ่า ก็กล่องหนึ่งก็กินได้ประมาณ เอ่อ เจ็ดถึงแปด วันนะคะ ค่ะ ก็ กินประมาณ สอง กล่องจะเห็นผล ก็คือ สิบสี่ วันเห็นผลทันทีนะคะ คืออย่างก้อยกินเนี่ย ตอนนี้น้ำหนักก้อยลดลงไปทั้งหมด ห้า กิโลกรัมแล้ว อืม ก็เดี๋ยวจะมา เมื่อกี้ก็เพิ่งทานข้าวไปค่ะ ก็เดี๋ยวจะมาทาน สอง เม็ดหลังมื้ออาหารนะคะ เม็ดแบบนี้นะคะ กลืนง่าย เม็ดไม่ค่อยใหญ่มาก มีวิตามิน อี วิตามิน ดี ด้วยนะคะ แล้วก็อ่ามีผงของกระดูกอ่อนปลาฉลามด้วย คือส่วนผสมล้ำมากๆค่ะ ส่วนผสมเนี่ยนำเข้าทั้งหมด สูตรเป็นสูตรจากญี่ปุ่นนะคะ โอเค ตัวกล่องเรานะคะ มีอย.ด้วยนะคะ นี่ สำหรับตัวต่อไปนะคะ เป็น Meedy Skin Detox นะคะ ตัวนี้เอาไว้ Detox ผิวค่ะ สำหรับเออสาวๆคนไหนที่มีปัญหาเรื่องสิวอักเสบ ทาอะไรก็ไม่หาย กินอะไรก็ไม่หายนะคะ อยากให้ลองกินตัว Meedy ของเรานะคะ กล่องเล็กน่ารักนะคะ ราคาเบาๆ ก็คือกินแล้วเนี่ยจะช่วยในส่วนของสิวอักเสบนะคะ ไปรักษาภายใน หรือใครที่เป็นสิวแล้วแล้วหน้าแบบเป็นรอยหลุมจากสิวหน้าปรุอะไรอย่างนี้ก็กินได้นะคะ จะทำรักษาภายในทำให้ผิวเนี่ยเสมอเรียบกันนะคะ รอยดำของสิวก็จะหายไปนะคะ เป็น Detox ผิวทำให้ผิวขาวขึ้น ผิวหน้าขาวขึ้น ผิวดูเรียบขึ้นค่ะ อยากให้กินต่อเนื่องนะคะ เออหนึ่งกล่องเนี่ยมีเพียงสิบแคปซูลอ่าอีกอย่างหนึ่งแก้ปัญหาเรื่องท้องผูกด้วย ถ้าใครมีปัญหาท้องผูกไม่ค่อยขับถ่าย กินตัวนี้ได้เลยค่ะ เป็น Detox นะคะทำให้ระบบขับถ่ายเราเป็นปกติค่ะ อืมโอเค ส่วนผสมของอันนี้ก็มีเหมือนกันค่ะ มีสารสกัดจากส้มแขกนะคะ L-Carnitine นะคะ คอลลาเจน hydrolysis นะคะ L-cysteine เป็นสารตั้งต้นของกลูตาไทโอนช่วยเรื่องขาวนะคะ ตัวนี้สกัดจากถั่วขาว มีไคโตซาน สกัดจากชาเขียวนะคะ มีผงกระดูกอ่อนของปลาฉลามด้วยค่ะ โอเค แต่เดี๋ยวก้อยจะทานให้ดูก่อนว่า ก้อยทานเองก็คือ ทานวันละหนึ่งเม็ดหลังอาหารนะคะประมาณนี้ ตัวแคปซูลเนี่ย เเราเป็นตัวสกัดมาจากประเทศญี่ปุ่น ซึ่งมันจะละลายน้ำค่อนข้างเร็ว พอละลายน้ำเร็วมันจะดูดซึมเข้าสู่เซลล์ร่างกายได้ทั่วถึงค่ะ เดี๋ยวเรามา เอ่อคุยกันเรื่องสนนส่วนราคากันดีกว่าว่า เอ๊ะ Meedy เนี่ยราคาเท่าไหร่นะคะ ตัวอาหารเสริมลดน้ำหนัก Meedy นะคะ ราคาข้างกล่องอยู่ที่ หนึ่งพัน ห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ แต่ตอนนี้โปรโมชั่นสำหรับเปิดตัวเหลือเพียง หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ส่วนราคาส่งนะคะ ตัวแทนจำหน่ายติดต่อที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม นะคะ slash duckky เว้นวรรค koy นะคะ ดักกี้ก้อยค่ะ โอเค เข้ามาชมข้อมูลผลิตภัณฑ์ใน Facebook ของก้อยได้เลยนะคะ ส่วนเอ่อ Meedy Skin Detox นะคะ ราคาเบามากค่ะ ห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ เปิดตัวขายกัน สามร้อยเก้าสิบ บาท สองกล่องส่งฟรี อี เอ็ม เอส นะคะ ค่ะ ส่วนราคาส่งก็เบาเหมือนกันนะคะ ตัวแทนจำหน่ายนะคะ ติดต่อมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า แปด แปด เก้า ค่ะ ค่ะ ก็จะมีก้อยคอยรับสายโดยตรงเลยค่ะ ส่วนติดต่อที่ออฟฟิศ ศูนย์ สอง เก้า หก หก สอง ห้า สาม หนึ่ง นะคะ จะมีน้องที่ออฟฟิศคอยดูแลนะคะ ถ้าใครจดไม่ทันก็ดูตามเลขด้านล่างนี้ได้เลย ค่ะ Meedy เรานะคะ ก็มีโปรโมชั่นมาคอยแจกลูกค้านะคะ ยังไงติดต่อหน้าเพจ Facebook ทุกวันหวยออกนะคะ วันที่หนึ่งและวันที่สิบหกนะคะ เรามีของรางวัลไว้แจกลูกค้าทุกท่านนะคะ ยังไงก็อย่าลืมนะคะ ถ้าใครนึกถึงการลดน้ำหนักนะคะ นึกถึง Meedy ค่ะ โอเค ไปละค่ะ บ๊ายบาย